สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่าน วันนี้นะผมมาอยู่ที่จุดตัดถนนพระราม 4นะ มาดูขบวนรถสินค้านะครับที่ 818 เดินทางจากสถานีแม่น้ำนะครับ ปลายทางสถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถนะครับกำลังจะผ่านจุดตัด ถนนพระราม 4นะ ก็นานๆเราจะได้เห็นรถสินค้านะครับวิ่งมาทางเส้นทางนี้นะในช่วงกลางวันนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ปกติก็จะเตยแต่กลางคืนนะ ได้ยินเสียงหวีดนะครับ Alsthom นะครับมาแล้วนะ นานๆนะจะได้มีโอกาสมาถ่ายสายแม่น้ำนะครับในช่วงกลางวันนะ มาแล้วนะครับ4222นะครับ Alsthom 4 ตอง 2นะ พอขอรอนะครับทักทายผมด้วยนะโอ้โหสุดยอดครับ ขับมาด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะครับ น่าจะประมาณ20กว่าตู้นะครับ สวยงามครับสวยงามครับ สีน้ำเงินกับสีแดงฮะ สุดยอดครับสุดยอด โอ้โห พอรถไฟผ่านนะครับดูนะโอ้โห รถวิ่งกันทันทีเลยนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมนะ มาถ่ายเพื่อนๆทุกท่านได้ชมแล้วนะครับ สวัสดีครับ